สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ ของงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด เอ้ย สิบแปด นะคะ ก่อนอื่นแอดก็ให้ดูสูตรร้านไปก่อนนะคะ เมื่อคืนนี้ก็ไลฟ์สดให้แล้วเนาะ ทั้งหวยไทยแล้วก็หวยฮานอยนะคะ แอดเอามาสรุปให้ดูอีกรอบนะคะ ทุกคน มาดูกันนะคะ เมื่อวานนี้ก็เต็มๆไปเนาะ ศูนย์ห้า ศูนย์ห้า แล้วก็ เก้าแปด นะคะ แล้วก็ ห้าห้า แล้วก็ ห้าแปด นะคะ เมื่อวานนี้หวยนางให้มีแต่ห้าทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคน มีแต่ห้าทั้งนั้นเลย แอดก็ว่าอยู่หวยต้องมีห้ามีศูนย์เนี่ย มาจริงๆค่ะทุกคน ตัววิ่งลูดนะคะ ตัววิ่งลูดเลย เออ สูตรนางก็ปังเฮ้ย มาดูนะคะ มาดูของงวดประจำวันที่ ของงวดประจำวันที่สิบแปดนะคะ งวดประจำวันที่สิบแปด เมื่อวานนี้ก็คงแตกสามตัวกันไปนะคะ แตกสามตัวกันไป แปดห้าศูนย์ ใครได้ดีใจด้วยค่ะ ใครได้ดีใจด้วยนะคะ ใครที่ตามหลานแอดนะคะ ก็ได้ค่าปลาทูกันไปเนาะ ว้าว <laughs> เออ นางก็แม่นของนางเฮ้ย เดี๋ยวแอดให้ดูสูตรแอดนะคะ เอาที่ไปของหลานก่อนเนาะ นี่นะคะ งวดนี้นะคะ หวยยังมีหามนะคะ ไม่ใช่สองสองจะตามตูดเราบ่ ไม่ใช่สองสองจะตามตูดเราบ่เนาะติ มาดูกันนะคะ นางให้เจ็ดเจ็ดสี่เก้านะคะ หวยยังอยู่ที่สี่เก้าค่ะ เจ็ดเจ็ดสี่เก้าสี่สองนะคะ แล้วก็สามสองนะคะ ทุกคน แต่ว่าแอดดันชอบสูตรรองมากกว่าเนาะ หกเจ็ดเจ็ด สองสี่เก้า สี่สองสอง หกสามสองนะคะ ทุกคนก็ไปพิจารณากันดูนะคะ ว่าจะไปรอบไหนนะคะ เพราะว่าหวยนางก็น้อยตัวน้อยชุดนะคะเจ้าแต่วันนี้สูตรรองสวยนะคะ ห้าหนึ่ง ห้าห้าหนึ่ง สี่หนึ่งนะคะ ศูนย์สี่หนึ่ง หกสอง หกห้าสองนะคะ หกสองห้า แล้วก็ศูนย์เก้านะคะ ศูนย์เก้าศูนย์ เออ ถือว่าเป็นหวยที่สวยอยู่นะคะ กระจายนะคะ หวยวันนี้ก็ถือว่าสีเยอะอยู่นะคะ หวยวันนี้ไม่ใช่สีจะอาละวาดบ่ เจ็ด เจ็ดเจ็ดบ่ หวยจะเบิ้ลบ่ค่ะ แต่ว่าเมื่อวานมันก็เบิ้ลรอบปกตินะคะ แต่ว่าถ้าเบิ้ลอีกก็คง ถ้าเบิ้ลอีกก็คงจะรอบปกติเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่ารอบปกติมันชอบเบิ้ลสองวันติด หรือว่าถ้ามันตองมันก็ตองสองวันติด แต่ก็รอดูเนาะ อะไรก็ไม่แน่นอนนะคะ ทุกคน อะไรก็ไม่แน่นอน มันชอบออกแบบสองวันติดอะไรอย่างเงี้ยเบิ้ลนะคะ เหมือนรอบตองมันก็ออกตองสามวันติดเลยเด้ แต่มันอาจจะไปออกรอบอื่นก็ได้นะคะ อันนี้เป็นสูตรของร้านนะคะ เอาแคปไว้ดูกันเด้อตัววินนะคะ แอดทำเอง เจ็ดหกสี่เก้าสามสองนะคะ ไม่ใช่หวยจะตามตูดแอดผมเมื่อวานนี้แอดไปเอาสูตรไหนมาค่ะ เมื่อวานนี้ไปเอาสูตรไหนมานะคะ ได้เจ็ดแปดนะคะ แต่ว่าดีที่แตกสามตัวนะคะ แตกสามตัวไปสองหน่วยนะคะ น่าเสียดายนะคะ น่าเสียดายที่เม็ดเดียวแอดให้สองสองมาสามสามนะคะ ว้า น่าเสียดายมากนะคะ ดูดีสองก็มาเต็มเลยด้วยสองห้าเนาะสองห้าสองสี่ สองห้าเออสองสี่ นี่หวยหวยก็มีแต่ห้ามีแต่ศูนย์นะคะ เมื่อวานนี้ นางให้ห้าศูนย์ตัวเด่นเนาะเออเฮ้ยน่าคิดเฮ้ย เจ็ดแปดเก้าเมื่อวานเข้าแค่เก้านะคะ วันนี้แอดก็ตามเจ็ดแปดอีกเหมือนเดิมนะคะ ให้มันรู้ไปว่ามันจะไม่ออกนะคะ แอดก็ตามเจ็ดแปดอีกเหมือนเดิมก็ทำตามสูตรนั่นแหละค่ะ <laughs> จะไปเอาสูตรได้มาเดี๋ยวเดี๋ยววันพระก็ศูนย์เบิ้ลนะคะ ก็มาทั้งศูนย์มาทั้งเบิ้ลเลยเนาะนี่ศูนย์เบิ้ล น่าเสียดายนะคะ ที่นอยพิเอ้ยนอยพิเศษกับนอยสามัคคีหลุดนะคะ ไม่งั้นได้เจ็ดนอยเลยนะคะนอยกาชาดได้เด้งนะคะ วันนี้แอดยังก็ยัง ตามเจ็ดแปดนะคะ ทุกคน อันนี้ก็เข้าไปนอยปกตินะคะ เออ ช่วงนี้แอดรู้สึกว่าแอดจะเจาะเข้านอยปกตินะคะ น่าเสียดายแอดก็มองอยู่แอดแต่ว่าแอดไม่ได้จับให้นะคะ ในตารางก็แตกไปใครวินนะคะ แตกเลยสามตัวนะคะเก้าสองสี่เนาะเก้าสองสี่เนี่ยค่ะ เป็นตัวกลางๆเลยนะคะ แอดก็มองอยู่นะคะ เอ ก็คิดว่าทุกคนจะวินในตารางก็คงไม่ต้องจับก็ได้เนาะโอ้แต่ไปจับตัวอื่นค่ะ เจ็ดหกศูนย์นะคะ ก็แตกไป เอามาดูนะคะ มาดูของงวดประจำวันที่สิบแปดนะคะ เออ ให้มันรู้ไปว่ามันจะไม่มาเจ็ดแปดนี่เฮ้ย ชนกับใครไหมเนาะ ถูกใจไหมคะเจ็ดแปดโอ้ย เมื่อวานนี้หายไปไหนก็ไม่รู้นะคะ มันไปหน่อย เจ็ดแปดเก้าเมื่อวานก็เข้าหน่อยสามัคคีเนาะก็เข้าหน่อยกาชาด แต่แอดก็ยังกลัวศูนย์หนึ่งสองอยู่ค่ะ เพราะว่า ศูนย์หนึ่งสองนะคะ สูตรเล่นทั้งวันมันยังอยู่ที่เดิมค่ะ แอดก็เลยไม่ได้ลงให้นะคะ เดี๋ยวจบคลิปนี้จะลงเลขเอ่อตัวเจาะหวยไทยแล้วก็หวยลาวพัฒนาให้เลยนะคะ ทุกคนจะได้เอาไปพินิจพิจารณากันดูเนาะ เอามาดูกันนะคะ เด่นเจ็ดแปดเก้านะคะ เด่นเจ็ดแปดเก้าวิ่งรูดเจ็ดแปดนะคะ ใครชอบเจ็ดแปดเจ็ดใครชอบแปดแปดแปดใครชอบเก้าไปเก้า โอ้ยเจ็ดแปดแอดมาแล้วแม่หมื่นมันเสียไปใส่บุเจ็ดแปด ไม่ใช่เลขทูบจะมาแล้วบ่ เจ็ดเจ็ดแปดเนาะโอ้ หวยแอดเออแปลกแฮะเดี๋ยวนี้เจ็ดแปดหายไปใส่วะ วันนี้ก็กลัวศูนย์หนึ่งสองอีกด้วยนี่เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกนะคะเจ็ดสี่นี่ เน้นเลยค่ะแอดจับได้เจ็ดสี่หลายหลายหลายหน่อยนะคะก็เลยเออพอดีเลยก็เลยวงกลมให้ทุกคนนะคะไม่ใช่เจ็ดจะมาแล้วบนนี้มีแต่เจ็ดทั้งนั้นเลยนะคะ เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกแปดสี่แปดห้าแปดหกเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกก็กำหัวเอานะคะแอดกำหัวให้นี่ก็ติ๊กไว้ตัวนี้นะคะสี่ศูนย์เม็ดเดียวนะคะแอดก็กันสี่สี่ให้ด้วยนะคะสี่ศูนย์สี่หนึ่งนะคะแอดก็กันให้ด้วยเม็ดเดียวนะคะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะรอบปกติแล้วก็รอบ สามหน่อยนี่แหละค่ะ ไม่รู้จะมาไหมนะคะเมื่อวานนี้ให้สองสองก็มาสามสามโอ้ยเนาะ เจ็ดเก้าหกห้านะคะเจ็ดเก้าหกห้าแปดสี่สามนะคะเจ็ดเก้าหกห้าแปดสี่สามเจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดหกเจ็ดห้าเก้าเจ็ดห้าหกสี่แปดเก้าสี่แปดหกสี่ห้าเก้าสี่ห้าหกนะคะเลขทูปนะคะนี่ก็เลขทูปสองหนึ่งเก้าใช่ไหมเห็นเหมือนกันนะคะแอดก็แปลงให้เป็นสองศูนย์หกสองศูนย์เก้าสองเจ็ดหกสองเจ็ดเก้านะคะ มาดูนอยแยกของเรานะคะนอยแยกกิจให้ไปที่เจ็ดหนึ่งค่ะหวยมีแต่เจ็ดทั้งนั้นเลยนะคะกาชาดยังอยู่ที่ศูนย์สามนะคะแอดกา กาชาดอยู่ที่ศูนย์สามพิเศษอยู่ที่สี่เจ็ดนะ สี่เจ็ดนะคะปกติยังอยู่ที่เก้าสี่อยู่เลยนะคะสูตรแอดยังนิ่งค่ะ วี ไอ พี เจ็ดสี่นะคะ วี ไอ พี เจ็ดสี่สามัคคีเจ็ดห้านะคะพัฒนาศูนย์สองค่ะสูตรแอดมินนิ่งอยู่สองสาม สองสามคู่นะคะยังไม่ขยับไปไหน เอาทุกคนเอาไปพิจารณากันก่อนนะคะพิจารณากันดูหน่อยแย่เข้าดีอยู่นะหน่อยปกตินะคะ หน่อยปกตินี่เข้าทุกวันเลยนะคะเอาวันนี้ก็ขอให้มันเข้าอีกนะคะทุกคน จากที่ดูเนาะจากที่ดูนี่ก็วันนี้ก็เข้าไปที่สามนะคะ วันนี้ก็เข้าไปที่สามเมื่อวานก็เข้าไปที่สี่วันนี้ก็ให้เก้าสี่อีกนะคะ จากที่ดูหน่อยปกติสามสี่วันติดยังไม่หลุดเลยนะคะเอาวันนี้ก็ขอให้มันเดินยาวนะคะอย่าหลุดนะคะ อย่าหลุดเด้อเออเอาไปพิจารณากันดูสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีสวัสดีค่ะ